สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันนะคะกับช่อง YouTube แม่มดพยากรณ์ คิวนี้เป็นคิวของชาวลัคนาราศีกรกฎ ดวงชะตาของท่านในช่วงรอบเดือนมิถุนายนปี 2567 จะเป็นอย่างไรกันบ้าง และการพยากรณ์นี้เป็นการพยากรณ์โดยภาพรวม หากมีสิ่งใดที่ตรงบ้างหรือไม่ตรงบ้างก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ค่ะ ชาวลัคนากรกฎท่านใดผูกลัคนาแล้วสถิตอยู่ณตำแหน่งกรกฎท่านสามารถรับฟังคลิปนี้ได้และท่านใดที่ยังไม่เคยผูกลัคนาหรือไม่ทราบเวลาเกิดสามารถดูตามราศีได้ค่ะ ดาวจันทร์เป็นดาวตนุรักษ์ของท่าน แต่เนื่องจากดาวจันทร์มีการโคจร 2 วันครึ่งแล้วจึงย้ายไปในแต่ละราศี ในที่นี้ดิฉันขอใช้ตำแหน่งดาวพฤหัสในการพยากรณ์แทนค่ะ ดาวพฤหัสมาทำตำแหน่งโยกหลังกับลัคนาอยู่ในภพลาภะ ได้ตำแหน่งมาตรฐานดาวที่เรียกว่าจุลจักรลาภะหมายถึงผลประโยชน์ หมายถึงลาภยศ ชื่อเสียง ตำแหน่ง หรืออาจจะหมายถึงมิตรภาพจากคนที่ดีๆที่เข้ามา หรืออาจจะหมายถึงเพื่อนที่เข้ามาคอยส่งเสริมเจ้าชะตา พฤหัสเป็นเจ้าเรือนสุภะ สุภะลาภะ ความสำเร็จเกิด ความดีงามเกิด ท่านอาจจะมีเพื่อนที่เข้าไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของสายบุญสายกุศลค่ะหรือบางคนมีเกณฑ์ที่ผู้ใหญ่คอยสนับสนุน คอยหนุนหลังตัวท่าน คอย support คอยช่วยเหลืออยู่ตลอดเวลานั่นเองค่ะ ท่านใดคาดหวังจากการยกย้ายการเปลี่ยนแปลงการงาน ทิศทางในช่วงรอบเดือนมิถุนายนเป็นช่วงจังหวะที่เหมาะมากๆนะคะ ที่จะทำสิ่งต่างๆได้เกิดผลประโยชน์อย่างดีค่ะ เพราะว่ามีดาวหลายดวงที่เข้ามาคอยส่งเสริมเจ้าชะตา และพฤหัสยังเป็นเจ้าเรือนอริด้วย อริในที่นี้เมื่อมาอยู่ในภพลาภะ ได้มาตรฐานดาวที่เรียกว่าจุลจักร พฤหัสได้กำลังดี ดาวพฤหัสเป็นดาวประธานฝ่ายสุภเคราะห์ ให้คุณต่อเจ้าชะตาในลักษณะของความถูกต้องความเถรตรงต่างๆ อริในที่นี้จึงหมายถึงเรื่องของการแข่งขัน เรื่องของการเข้าไปสอบต่างๆ เกี่ยวข้องกับหน่วยงาน บางคนมีเกณฑ์กับการเดินทางไปต่างประเทศ บางคนมีเกณฑ์กับการที่จะได้รับการเลือกเป็นตัวแทนเข้ามานะคะ ในเรื่องของการจะไปศึกษาต่อหรือว่าทำงานต่อดูงานต่อลักษณะแบบนี้ จะได้รับการส่งไปในลักษณะขององค์กรหรือหน่วยงานค่ะ และช่วงรอบระยะเวลาที่ดาวพฤหัสมาอยู่ในภพเรือนนี้ กุมร่วมมฤตยู ภพเรือนนี้เป็นภพเรือนการเงินของโลก เพราะฉะนั้นจะส่งผลในเรื่องของทิศทางด้านดีกับเรื่องของผลประโยชน์ กับเรื่องของสิ่งต่างๆที่เข้ามาให้เจ้าชะตาได้พบเจอในช่วงรอบระยะเวลานี้ค่ะ ถือว่าความสำเร็จเกิดมาก แต่ท่านจะต้องขยับตัวเอง เมื่อดาวได้มาตรฐานที่เป็นจุลจักร อาจจะไม่ได้อะไรมาง่ายๆนะคะ อาจจะได้รับในเรื่องของผลประโยชน์ใหญ่ แต่ท่านจะต้องรวบรวมองค์ความรู้ต่างๆ ที่เคยได้ร่ำเรียนมา ไม่ว่าจะเป็นความรู้เก่า หรือการไปเรียนรู้ความรู้สิ่งใหม่ต่างๆ นวัตกรรมต่างๆ ท่านจะมีความคิดที่ค่อนข้างพลิกแพลง มีเพื่อนที่แปลกๆ มีเพื่อนที่มักจะเจอกันแบบปุบปับได้พบเจอ ในช่วงรอบที่ดาวพฤหัสและดาวมฤตยูกุมร่วมในภพเรือนนี้ค่ะ แล้วดาวพฤหัสก็กุมร่วมกับตำแหน่งดาวอาทิตย์ด้วย อาทิตย์ได้ตำแหน่งอุจจาภิมุข พฤหัสอาทิตย์คู่มิตรใหญ่ คู่มิตรหมายถึงมิตรสหายคอยส่งเสริมคอยผลักดันในเรื่องของอะไรอาจได้รับการช่วยเหลือจากเรื่องของการเงินค่ะ หรือบางคนมีผู้ใหญ่เข้ามาสนับสนุนการเงิน ใครที่ทำงานเกี่ยวข้องกับหน่วยงานราชการองค์กรใหญ่ทำงานที่เกี่ยวข้องกับหน่วยงานลับในห้องแลบต่างๆนะคะ ช่วงรอบระยะเวลานี้หากมีการขอไปในเรื่องของบัตเจ็ตเรื่องของงบประมาณ มีเกณฑ์ที่จะได้รับการอนุมัติ เพื่อที่ท่านจะได้ทำงานนั้นต่อ จะได้สานผลประโยชน์ต่อขององค์กร แล้วงานนี้แหละค่ะจะได้เป็นผลต่อไปในเรื่องของการปรับเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง ผู้ใหญ่เตะตากับผลงานของท่าน แล้วก็ให้ท่านไปด้วยความเชื่อถือน่าพอใจ อาทิตย์เป็นดาวเจ้าเรือนกดุมภะ กดุมภะลาภะ ใครที่ลงทุนเกี่ยวข้องกับเรื่องของการเงินต่างๆนะคะ มีเกณฑ์จะได้รับในเรื่องของเงินปันผล เรื่องของดอกเบี้ย แล้วก็เรื่องของผลประโยชน์ แล้วก็เป็นเงินที่ค่อนข้างก้อนใหญ่ด้วย ในช่วงรอบระยะเวลานี้ถือว่าอะไรที่ท่านเหนื่อยมาก่อนหน้านี้ ท่านจะหลุดพ้นวิบากกรรมเก่าๆ แล้วเป็นจุดที่จะทำให้เจ้าชะตาได้รับในเรื่องของผลประโยชน์นั้นได้อย่างเต็มที่ค่ะ ดาวศุกร์ที่กุมอยู่ในภพเรือนนี้ได้ตำแหน่งเกษตรไปจนถึงวันที่ 14 มิถุนายนค่ะ ได้มาตรฐานดาวที่เป็นเกษตราธิบดีอยู่ในบ้านตัวเองในภพลาภะ ผลประโยชน์ได้ง่าย เพื่อนฝูงเข้าหา ตัวท่านจะเตะตาต้องใจกับคนที่ได้พบเห็นได้พบเจอ ศุกร์ตำแหน่งนี้เรียกว่าศุกร์ปทุมเกณฑ์นะคะ ทำตำแหน่งเป็น3กับลักษณ์ ในตำราไม่ได้บอกไว้ว่า3โยกหน้าหรือว่าโยกหลังนะคะ เพราะฉะนั้นในเรื่องของการเจรจาการพูดจาท่านจะได้รับการสนับสนุนจากคนที่ได้พบเห็นพบเจอ หรือจากสังคมที่ท่านได้เข้าไปคบหาด้วย ได้เข้าไปมีความสัมพันธ์เกี่ยวข้องด้วย เครดิตของท่านจะสูงขึ้นในรอบระยะเวลานี้ค่ะ ใครที่ทำงานเกี่ยวข้องกับหลักทรัพย์ต่างๆ สังหาอสังหาบ้านรถยนต์ที่ดิน มีเกณฑ์ที่จะปิดจบดีลได้ในช่วงรอบระยะเดือนนี้นะคะ ถือว่าเป็นจุดที่ดีสำหรับตัวท่านที่ท่านจะขยับขยาย แล้วก็ท่านจะต่อรองในเรื่องของผลประโยชน์ของท่านเองค่ะ อาทิตย์และศุกร์เป็นดาวคู่สมพล ท่านจะทำอะไรได้แบบมีพลังบารมีเหลือล้นในช่วงรอบระยะเวลานี้นะคะและดาวพระพุธเขาก็กุมร่วมไปด้วยจนถึงวันที่ 10 ดาวพระพุธอยู่ในภพนี้พุธเดินเสริฐพุธเป็นเจ้าเรือนวินาศวินาศลาภะได้รับอะไรแบบคาดไม่ถึงปุบปับมีเกณฑ์เดินทางไกลตลอดทั้งเดือนนี้ต้องบอกว่าชาวลัคนาราศีกรกฎมีเกณฑ์เดินทางปุบปับมีเกณฑ์ได้ไปเรียนรู้สิ่งใหม่ๆมีเกณฑ์ได้ไปทำอะไรที่เจ้าชะตามักจะไม่ได้วางแผนไว้และพุธก็เป็นเจ้าเรือนสหัชชะลาภะมีเพื่อนดีเข้ามาส่งเสริมการเดินทางให้โชคให้ลาภส่งผลให้เจ้าชะตาได้รับในเรื่องของผลประโยชน์และมีเกณฑ์ของการทำอะไรได้แบบรวดเร็วคล่องแคล่วในช่วงรอบระยะเวลานี้ค่ะซึ่งความสัมพันธ์ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการงานนะคะในภพการงานของท่านมีดาวอังคารยกเข้ามาตั้งแต่วันที่ 2 เพราะนั้นลักษณะของดาวอังคารเมื่อมีความแข็งแรงเพราะอังคารเป็นเกษตรท่านจะมีความขยันมีความอดทนมีความคล่องแคล่วอังคารมีการสถิตในภพเรือนนี้ก็ถือว่าเจ้าชะตามักจะได้ทำอะไรและแก้ไขปัญหาอะไรด้วยตัวเองแล้วก็สามารถทำได้ดีเรียกว่าตนเป็นที่พึ่งแห่งตนในรอบระยะเวลานี้นะคะความกล้าคิดกล้าตัดสินใจกล้าทำของท่านส่งผลให้เจ้าชะตามักจะมีเรื่องของความสำเร็จเข้ามานั่นเองค่ะ และช่วงรอบระยะครึ่งเดือนหลังไปแล้วคาดว่าบางท่านอาจจะมีเรื่องของความลับบางอย่างโปรเจกต์บางอย่างหรืออาจจะมีการเดินทางที่ค่อนข้างบ่อยเดินทางปุบปับมีเกณฑ์ได้รับการเงินจากเรื่องสิ่งที่คาดไม่ถึงเรื่องของสิ่งลี้ลับเรื่องของบุญของบารมีเก่าที่จะได้รับนะคะเพราะว่ามาดูในภพเรือนวินาศของท่านดาวพระพุธเข้ามาในวันที่10พุธเกษตรวินาศเกษตร แล้วก็มีดาวอาทิตย์เข้ามากลุ่มร่วมในวันที่15อาทิตย์ราชาโชคเพราะฉะนั้นมีเกณฑ์คิดมีเกณฑ์วางแผนมีเกณฑ์ทำบางอย่างที่เป็นโปรเจกต์ลับๆทำงานที่เกี่ยวข้องกับโหมดวินาศการแพทย์การสาธารณสุขทนายความการทำลายการทุบต่างๆนะคะก็สามารถที่จะทำได้ดีหรืออาจจะเป็นศาสตร์เฉพาะทางท่านจะสามารถทำได้ดีหรือโปรเจกต์ในช่วงรอบระยะนี้อาจจะมีเรื่องของความลับอยู่และมีเกณฑ์ได้โชคลาภโปรเจกต์นี้จะส่งผลให้เจ้าชะตาได้รับในเรื่องของเงินทองที่จะเข้ามาค่ะอาทิตย์ที่กุมร่วมเมื่อเป็นดาวเจ้าเรือนการเงินอยู่ในภพวินาศก็มักจะมาในลักษณะของโชคลาภแบบแปลกๆโชคลาภที่เจ้าชะตาคาดไม่ถึงโชคลาภจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์แบบประเภทสายมูลักษณะแบบนี้อาจจะเกิดขึ้นค่ะแล้วในวันที่14ดาวพระศุกร์ก็ยกมากลุ่มร่วมด้วยอาทิตย์พุธศุกร์เป็นกลุ่มดาวพิเศษนะคะแต่ว่าตามตำราโหราจารย์หลายท่านได้กล่าวไว้ว่าเมื่อศุกร์มาอยู่ในภพวินาศงดให้กู้ยืมงดปล่อยเงินงดที่จะเห็นอกเห็นใจคนอื่นให้มากนักนะคะเพราะว่าท่านจะเกิดการเดือดร้อนได้ถึงแม้จะมีดาวพุธซึ่งได้ตำแหน่งเกษตรก็ตามค่ะก็ต้องระมัดระวังในจุดนี้ดาวศุกร์ได้ตำแหน่งจุลจักรหลังจากวันที่14ไป ในช่วงรอบระยะเวลานี้ต้องบอกว่าลาภวินาศโชคลาภจากสิ่งที่มองไม่เห็น โชคลาภจากการโยกย้ายการเปลี่ยนแปลง เพราะนั้นในช่วงรอบเดือนนี้ ใครที่อาศัยอยู่ในต่างถิ่นต่างประเทศ หรือใครที่ทำงานกับชาวต่างชาติลักษณะแบบนี้นะคะ อาจจะเป็นลักษณะของการทำงานกับคนต่างศาสนา คนที่มีความต่าง คนที่ทำงานแบบเป็นองค์กรเป็นความลับ มักจะทำได้ดีแล้วก็ประสบความสำเร็จได้อย่างดีนั่นเองค่ะ พอวันที่ 27 พุธยกมาทับลัคน์ช่วงรอบระยะเวลานั้นสหัชชะทับตนุนั่นหมายถึงว่ารอบระยะเวลานั้นอาจจะมีเพื่อนฝูงเข้ามาหา แล้วเวลารอบนั้นเล็งกับดาวพระเกตุด้วย เท่ากับว่าช่วงรอบระยะเวลานี้ท่านอาจมีเกณฑ์ได้เดินทาง ไปติดต่อเจรจาพูดคุยในเรื่องของการงาน เจรจาในเรื่องของการทำธุรกรรมร่วมกัน หรือการเซ็นสัญญามักจะเกิดขึ้น บางท่านรอบระยะเวลานี้มีเกณฑ์พบเจอคู่หูที่ถูกใจ พบเจอ partner หน้าใหม่ หรือว่าช่องทางของการทำงานเพิ่มเติมนั่นเองค่ะ ทีนี้เรามาดูในภพสุภะของท่านกัน ดาวราหูกุมอยู่ในภพนี้ ราหูเป็นเจ้าเรือนมรณะ มรณะสุภะนะคะ ก็หมายถึงว่าสิ่งต่างๆ อาจจะเกิดในด้านดีหรือด้านร้ายก็ได้ แต่เราทายในความสัมพันธ์ของดาวพฤหัส เพราะราหูเข้าไปอยู่ในบ้านของดาวพฤหัส เพราะนั้นทิศทางจึงเป็นไปในด้านดีในลักษณะของการได้รับการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง ปรับฐานเงินเดือน หรืออาจจะปรับในเรื่องของแผนกที่ท่านทำงานอยู่ อาจจะมีการโยกย้ายกันในองค์กรก็ได้ หรือบางท่านอาจจะมีโปรเจกต์เก่าๆ มีงานเก่ามาให้ได้ทำในช่วงรอบระยะเวลานี้ค่ะ ต้องบอกว่าอยู่นิ่งไม่ได้ อยู่เฉยไม่ได้ เพราะว่าดาวการงานเป็นเกษตรด้วย ต้องบอกว่าจะต้อง active จะต้องขยันแล้วผลเหล่านี้แหละค่ะ จะได้รับในลักษณะของลาภะคือชื่อเสียงลาภยศเงินทอง แล้วก็เรื่องของสิ่งที่ทำไปแล้วเจ้านาย ผู้ใหญ่จะเห็นผลงานของท่านไม่ต้องกลัวว่าทำไปแล้วจะสูญเปล่าใครจะแย่งผลงานของท่านนะคะ แต่ก็ต้องทำด้วยความระมัดระวัง เพราะดาวราหูก็เป็นลักษณะของความผันผวน ความใจร้อนใจเร็วด้วยเช่นกัน เพราะนั้นก็ระวังสิ่งนี้เอาไว้อาจจะมีสิ่งต่างๆที่เข้ามาทำให้ท่านค่อนข้างทำอะไรเร็ว ใจร้อนขึ้นรอบระยะเวลานี้ แล้วก็อาจจะมีเรื่องของปากเสียงกับคนใกล้ชิดได้ด้วยเช่นกันนะคะ ทีนี้เรามาดูในภพมรณะของท่าน มีดาวพระเสาร์อยู่ ภพมรณะเป็นบ้านหลังที่2ของดาวพระเสาร์ มรณะในที่นี้อาจจะหมายถึงเรื่องของการเงินของคู่ก็ได้ เพราะว่าถือว่าภพนี้เป็นภพการเงินของคู่ เพราะนั้นในช่วงที่ดาวเสาร์ได้ตำแหน่งเกษตรอยู่ในภพนี้ หลายท่านนะคะ อาจจะมีเกณฑ์ได้ทรัพย์สินมรดกเงินทองจากฝั่งของคู่ครอง มีเกณฑ์ได้รับทรัพย์สินต่างๆ แล้วก็อย่าลืมว่ารอบระยะของดาวเสาร์ที่สถิตอยู่ 2 ปีครึ่งค่ะ ตั้งแต่มีนาคมปี 2566 ไม่ใช่ว่าทำนายวันนี้พรุ่งนี้จะเกิดนะคะเพราะนั้นต้องดูรอบระยะของดวงดาวดวงนั้นด้วยค่ะดาวเสาร์เป็นดาวเจ้าเรือนปัตตนิปัตตนิมรณะมีเกณฑ์ได้เดินทางร่วมกับคู่ค้าคู่หุ้นส่วนคู่ครองคนรักต่างๆเหล่านี้นะคะมีเกณฑ์ที่จะเดินทางบ่อยมีเกณฑ์ที่จะเดินทางปุบปับและรอบระยะเวลานี้อาจได้ยินได้รับฟังข่าวสารเรื่องของการเจ็บป่วยของผู้ใหญ่ด้วยเช่นกันค่ะดาวพระเกตุกุมร่วมกับดาวพระเสาร์ไปจนถึงวันที่ 18 มิถุนายนนะคะเพราะนั้นจุดนี้ต้องบอกว่าพระเกตุอยู่ร่วมกับดาวเสาร์ก็มักจะกระตุ้นให้เกิดเรื่องของการป่วยไข้ความเครียดการเจ็บป่วย ของคู่ค้าคู่หุ้นส่วนคู่ครองคนรักหรือแม้แต่ตัวท่านเองรวมถึงผู้ใหญ่ด้วยเพราะเจ้าบ้านมาอยู่ในภพสุภะภพของยาภพของการรักษานะคะเพราะนั้นดาวจะไขว้กันอยู่ในลักษณะของสิ่งต่างๆที่อาจจะต้องทำให้เจ้าชะตาพบเจอกับสิ่งที่มาทดสอบแล้วดาวราหูก็ได้ตำแหน่งอุดมเกณฑ์ด้วยมรณะสุภะอุดมเกณฑ์นั่นหมายถึงอาจได้ยินได้รับฟังหรือว่าท่านอาจจะต้องแบกภาระของผู้ใหญ่ที่ตัวท่านจะต้องดูแลอยู่ในเรื่องของการเจ็บป่วยการเข้าออกโรงพยาบาลลักษณะแบบนี้ค่ะในดีมีเสียในเสียมีดีนะคะดวงดาวต่างๆจะมีปะปนกันไปเพราะนั้นจุดใดที่เป็นสิ่งดีก็ส่งเสริมจุดใดที่เป็นข้อด้อยของดวงดาวท่านก็แค่ระมัดระวังไว้ดิฉันบอกไว้เพื่อเป็นวิทยาทานแล้วท่านจะได้เอาไปตัดสินใจใช้กับชีวิตเมื่อเจอเหตุการณ์ที่คล้ายคลึงกันค่ะ มาดูในเรื่องของคู่ครองคนรักกันบ้างดาวเจ้าเรือนปัตตนิของท่านคือดาวเสาร์ ดาวเสาร์มาอยู่ในภพมรณะตำแหน่งเกษตรเรือน2นะคะปัตตนิมรณะคู่มักจะเจอจากการเดินทางสำหรับคนโสดนะคะหรือมักจะเจอคู่ในแดนไกลคู่ที่อายุเยอะไปแล้วคู่ที่เป็นชาวต่างชาติลักษณะแบบนี้นะคะมีกิจกรรมต่างๆที่เกี่ยวข้องกับการเดินทางบ่อย หรือไม่แล้วนะคะดาวเสาร์จุดนี้ก็อาจจะหมายถึงการเจ็บป่วยของคู่ครองคนรักของท่านก็ได้ และอย่างที่กล่าวค่ะท่านก็มีเกณฑ์ที่จะได้รับในเรื่องของทรัพย์สินเงินทองจากฝั่งของคู่ทั้งเรื่องของการเจ็บป่วยทั้งเรื่องของทรัพย์สินมรดกต่างๆด้วยเช่นกันค่ะ และรอบระยะเวลาที่ดาวเสาร์มาอยู่ในภพมรณะนะคะขอให้ท่านใช้ความอดทนขอให้ท่านพูดคุยกันด้วยหลักของเหตุและผลและปรับเนื้อปรับตัวเข้าหากันเพราะว่าจุดนี้เป็นทุสถานภพ ที่อาจจะก่อเกิดความเครียดได้ทั้งตัวท่านแล้วก็คู่ครองคนรักของท่านสำหรับคนที่มีคู่แล้วประคองกันไปค่ะพอวันที่ 18 ดาวพระเกตุเล็งลัคนาจุดนี้มีสิ่งที่เข้ามากระตุ้นนะคะเพราะช่วงรอบระยะวันที่ 27 ด้วยดาวพระพุธก็ยกมาทับลักษณ์เล็งกันในลักษณะแบบนี้คู่ครองมีการเดินทางบ่อยหรือตัวท่านมีการเดินทางห่างไกลคู่นะคะอาจจะเป็นจุดที่ทำให้ หึงหวงกันหรือว่ามีปากเสียงกันได้เพราะดาวพลังแห่งรักมาอยู่ในภพวินาศด้วยอย่ามีปากเสียงทะเลาะกันในเรื่องของความลับความรักต่างๆหรือเรื่องของความรักซ้อนจุดนี้ก็ยังคงเป็นจุดที่จะต้องระมัดระวังด้วยสำหรับชาวลัคนาราศีกรกฎค่ะ แต่คาดว่าช่วงรอบระยะเดือนนี้ทั้งเดือนจะได้ยินได้รับฟังข่าวสารที่ดีๆนะคะ คู่ครองคนรักของท่านมีเกณฑ์ที่จะนำพาสิ่งที่ดีๆมาให้ ถึงแม้จะมีเรื่องแย่ๆ หรือมีเรื่องความทุกข์เศร้าทุกข์ใจให้กันบ้าง หรืออาจจะใส่ใจกันบ้าง เพราะอย่างที่บอกเป็นดาวพลังแห่งรัก แล้วมาตกในภพเสียคือภพวินาศช่วงรอบระยะเวลานั้น อาจจะมีเกณฑ์ทุกข์เศร้ามีเกณฑ์ขัดอกขัดใจกัน แต่ถ้าความหมายไปในทางด้านดีก็อาจมีการเดินทางร่วมกัน ไปท่องเที่ยวไปต่างประเทศ หรืออาจจะมีเรื่องของโปรเจกต์ร่วมกัน อันนี้ถือว่าเป็นจุดดีนะคะ เพราะภพวินาศหมายถึงความลับ ถ้าท่านมีความลับกับคู่ หรือคู่มีความลับกับท่าน ในจุดของดวงดาวที่บ่งบอก 3 ดวงนี้คือดาวอาทิตย์ ดาวพุธและดาวศุกร์ก็อาจจะทำให้เกิดความรักลับๆเกิดขึ้น แล้วจะเกิดผลเสียในเรื่องของความทุกข์ใจของท่านและคู่ครองคนรัก เพราะฉะนั้นตั้งตนอยู่ในเรื่องของศีล5นะคะ อยู่ในเส้นของศีลธรรมอยู่บนความถูกต้องท่านจะได้ไม่ไขว้เขวไม่เดินผิดทางค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับคลิปนี้ของดิฉันด้วยนะคะ เพื่อที่ช่องจะได้อยู่กันนานๆค่ะ และหากใครสนใจสนับสนุนช่องสามารถสมัครสมาชิก VIP มาได้ เพียงเดือนละ 200 บาทเท่านั้น ท่านจะได้รับฟังคลิปก่อนใครค่ะ ท่านใดสนใจผูกลัคนากันส่วนตัว QR Code ด้านล่าง และท่านใดสนใจร่วมทำบุญปันน้ำใจค่าอาหารค่ายารักษาโรค ให้กับน้องหมาน้องแมวจรค่ะ เจอที่ไหนก็ช่วยเหลือกันที่นั่น สามารถบริจาคมาได้ที่เบอร์บัญชี ด้านล่างคลิปนี้กดคำว่าเพิ่มเติมเข้าไปนะคะ ขอบคุณกันด้วยนะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับชาวกรกฎค่ะ สวัสดีค่ะ